สวัสดีครับพี่น้องท่านสมาชิกช่อง YouTube สุขุสุคนเนาะครับผม เมื่อนี้บริษัททรัพย์ทองบริการนะครับมีแนวมาให้เบิ่งเนาะครับเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นเนาะครับจากท่านสมาชิกนะครับที่รักการดัดแปลงรถไถเดินตาม นะครับให้เป็นนั่งขับนะครับและให้ใช้ประโยชน์ได้นะครับผม บริษัททรัพย์ทองนะครับได้เข้าสู่ปีที่4นะครับในเรื่องการดัดแปลงรถไถเดินตามเป็นนั่งขับนะครับแล้วก็ได้พัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อให้ รถไถเดินตามเป็นนั่งขับให้สะดวกสบายนะครับเพิ่มหลายขึ้นนะครับเพื่อเวลาเหตุงานก็จะได้เกิดความสะดวกสบายนะครับเนาะ ครับหรือลูกค้าผู้ใดมีความคิดเห็นนะครับก็คอมเมนต์มาได้ครับได้นะครับเด้อนะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในสายช่างนะครับหรือว่า ลูกค้าทั่วไปนะครับที่ต้องการนะครับพัฒนานะครับในตัวรถดัดแปลงนะครับของท่านแล้วก็กับทางร้านนะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับเนาะครับผม ครับ ครับก็จะมีประมาณนี้นะครับท่านรถไถทางร้านที่ประดิษฐ์ขึ้นนะครับที่ดัดแปลงขึ้นนะครับประดิษฐ์นะครับ ก็จะใส่เกี่ยวกับ เน้นความสะดวกสบายนะครับในทางด้านการเกษตรนะครับผม ก็คือให้ลดต้นทุนลดเวลาลงนะครับ ครับคือจังปัจจุบันหลายๆท่านเห็นเนาะราคาข้าวอาจจะถูกราคาปุ๋ยอาจจะแพงจังซี่นะครับผมน้ำมันอาจจะแพง นะครับเราก็หาทางออกนะครับใส่สิ่งที่มีอยู่นะครับมาดัดแปลงนะครับให้เป็นนั่งขับได้นะครับผมแล้วก็เน้นความสะดวกสบายนะครับประหยัด ซ่อมบำรุงง่ายนะครับอะไรหาอยู่ไสก็ได้นะครับ ครับแม้แต่ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ยังหาได้นะครับแล้วก็ช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์ก็สามารถซ่อมได้นะครับอันนี้นะครับนี่ก็ เป็น งานดัดแปลงนะครับ เกี่ยวกับทางด้านการเกษตรนะครับ หลักๆก็สิ เน้นนะครับเน้นเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนั่นแหละครับกับช่างนะครับที่สั่งไฮดรอลิกไปนะครับผม สั่งชุดไฮดรอลิกไปนะครับในการติดตั้ง นะครับ บางท่านก็อาจจะมีไอเดียหลายกว่านะครับสั่งทางบริษัททรัพย์ทองบริการก็ พูดง่ายๆกับเป็นตัวจุดประกายนะครับส่วนหนึ่งนะครับให้กับท่านหลายๆท่านนะครับ ที่มีรถไถดัดแปลงนะครับมีรถไถเดินตามนะครับแต่ว่าอยากดัดแปลงให้เป็นนั่งขับนะครับอันนี้ก็เป็นการจุดประกายไอเดียนะครับเนาะครับเพราะว่าหลายๆท่าน นะครับคือจังชาวนา บ้านเฮาเนาะครับก็จะมีรถไถเดินตาม นะครับ แทบทุกหลังคาเรือนนะครับคันมาทำงานเกษตรกรนะครับเนาะครับผมก็ลอง แลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับ กันนะครับเด้อครับผมสำหรับลูกค้าที่สั่งอะไรนะครับหรืออยากสั่งอะไรนะครับผมก็โทรมาสอบถามนะครับ หรือเข้าไปเบิ่งในคลิปนะครับอยู่ใน YouTube นะครับของบริษัททรัพย์ทองบริการนะครับก็จะมีนะครับเกี่ยวกับ ชุดไฮดรอลิกนะครับ ราคาถูกนะครับจังสีนะครับมันก็จะมีนะครับคือจังสีก็จะมีขายด้วยพี่น้องนะ ครับ วงพวงมาลัยก็จะมีขายนะครับ พวกกระปุกนะครับพวกกระปุกวงพวงมาลัยนะครับ แล้วก็พวกล้อนะครับชุดขั้นหนานะครับก็จะมีนะครับมีขายนะครับพี่น้องเด้อ บางท่านอาจจะมีรถดัดแปลงมีรถไถอยู่แล้วนะครับอยากดัดแปลงสิแต่ว่าก็จะแค่แต่คันซี่ซื้ออะไรไปประกอบซื้อรถนี่ก็ได้คือกันครับคือจังขั้นหนานี่ก็มีครับนี่ ครับขั้นหนานี่ก็มีนะครับ ใบมีดด้านหน้านี่ก็มีนะครับเด้อครับเดี๋ยวผมสิลงไว้เป็นราคานะครับหรือลูกค้ากดติดตามไปก็ได้แล้วเข้าไปเบิ่งในช่องนะครับก็จะเห็นรายละเอียดแต่ละตัวนะครับสินค้าแต่ละตัว นะครับคือจังเครื่องเขาก็นำมาขายนะครับเครื่อง ครับผม เป็นชุดไฮดรอลิกนะครับผมเป็นถังเป็นชุดไฮดรอลิกอันนี้สอบถามเบิ่งนะครับเนาะอะไรเกี่ยวกับการดัดแปลงเนาะครับ คือกันจมสินะครับก็จะมีนะครับผม ครับคือจังบางคนนี่ครับบางคนกับลูกค้าโทรมาสอบถามหลายท่านนะครับที่ก็สั่งไปใส่นะครับ สั่งไปนะครับอันนี้ก็เป็นราคาเก็บเงินปลายทางพี่น้องครับ ครับจะประมาณนี้นะครับ ครับหลักๆก็จะถ่ายเบิ้งเพื่อเกิดไอเดียนั่นแหละครับของแต่ละท่านนะครับไอเดียแต่ละท่านก็จะมีอยู่แล้วล่ะนะครับก็จะดี จะแต่ละคนเนาะครับก็มีความ คิดสร้างสรรค์เนี่ยผมว่าบ่แตกต่างเนาะครับก็คือบ่ ก็จะเก่งแทบทุกคนนะครับผมไอเดียแต่ละท่านก็ จะมีอยู่แล้วนะครับผมครับ ก็จะซีก็จะใส่โรตารี่น้ำครับรถครับก็จะเน้นพวกโรตารี่นะครับผม อันนี้คือเป็นรถไถเดินตามแหละครับเป็นโค้งเดินตามเขานะครับ เป็นโค้งเดินตามนะครับแต่ว่ามาดัดแปลงให้เป็นนั่งขับนะครับ ถ้าไปซื้อราคามันก็แพง นะครับแพงเกินความจำเป็นนะครับไปเฮ็ดหน้าราคาเข่าซ้ำนี่นะครับผมเอารถไถอยู่ตารางเหล่ามาเฮ็ดนะครับถึงสีบ่งามก็ยากขอให้ใส่ประโยชน์ได้เนาะพี่น้องเนาะครับผม ครับ อะไรแต่ละตัวอยากได้ยังโทรมาถามด้วยครับเด้อสินค้าเก็บเงินปลายทางครับผม ครับชุดไฮดรอลิกนะครับชุดไฮดรอลิก นะครับสิเป็นชุดยกผานหลังซื่อๆบอกครับหรือ ยกใบมีดดันหนาน้ำอย่างสิก็โทรมาถามนะครับผมครับเอาไปแล้วบ่เข้าใจหม่องใดนะครับก็โทรมาสอบถามนะครับสอนจนเป็นแหละพี่น้องครับหลายๆท่านอยู่ใน YouTube นะครับแต่ผมคงสิบ่ระบุชื่อนะครับช่างๆนะครับช่างหลายท่านนะครับก็เห็นอยู่ใน YouTube นะครับเริ่มแรกก็มาจากยังบ่เป็นหยังนะครับบางท่านก็ซ่อมมอไซค์โดยซ้ำ นะครับพอได้ความรู้จากนี้ไปกับท่านก็พัฒนาขึ้นมานะครับก็ดีใจนำเนาะนะครับเนาะ หลายๆช่างเห็นในช่อง YouTube คนที่ตามเยอะแยะ ที่ได้สั่งสินค้าน้ำร้านทรัพย์ทองบริการเนาะครับแล้วก็ไปยังบ่เป็นนะครับร้านทรัพย์ทองบริการก็ได้มีโอกาสแนะนำนะครับให้เพิ่นหูจักนะครับจนปัจจุบันนี้นะครับเพิ่นเก่ง <laughs> เก่งกว่า ทรัพย์ทองบริการด้วยซ้ำนะครับสินค้าเพิ่นก็ได้รับการยอมรับอีกซ้ำอันนี้ดีใจนำนะครับเด้อช่างหลายๆท่านอยู่ในช่อง YouTube เนาะผมคงสิบ่ระบุนะครับท่าน คงสิบ่ระบุชื่อเนาะครับผมการหลายๆท่านก็คงสิฮู้นะครับอยู่ในช่อง YouTube เนาะครับ เพราะว่าทางบริษัททรัพย์ทองบริการนะครับได้ จำหน่ายนะครับ เกี่ยวกับอะไหล่เก็บเงินปลายทางมาเข้าปีที่4นะครับ ปีนี้ก็คือ ปีนะครับ56นะครับ ครับก็ได้ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับการนำเข้าสินค้านะครับ ที่มาขายเกี่ยวกับระบบพวกไฮดรอลิกนะครับ สินค้าจะบ่แม่นแต่เฉพาะรถดัดแปลงในพี่น้องจะมีพวกมอเตอร์ไฮดรอลิกนะครับพวก BMR BMS นะครับที่ใส่กับงานเจาะนะครับ นี่ก็จะมีนะพี่น้องเด้อโทรมาถามนะครับมอเตอร์ความเร็วสูงเกี่ยวกับใส่เครื่องตัดหญ้าใส่รถแมคโครนะครับผมให้โทรมาถามเป็นสินค้าเก็บเงินปลายทางนะครับ บางท่านนะครับ บางครั้งนะครับทางบริษัททรัพย์ทองอาจสิบ่มีความรู้ นะครับในเชิงเทคนิคนะครับ แต่ว่าก็ได้ลองผิดลองถูกนะครับ เอาความรู้ตรงนั้นนะครับมา ให้พี่น้องนะครับ ให้พี่น้องได้เฮ็ดนะครับแล้วก็ อาศัยขายอุปกรณ์ไปนำเนาะบอกกันตรงๆเนาะพี่น้องเนาะถ้าขายอุปกรณ์ไปแล้ว ถ้าพี่น้องเฮ็ดบ่เป็นถ้าไปจ้างสร้างก็สิต้นทุนมันก็สิสูงนะครับ ก็เลยต้องลองผิดลองถูกซะก่อนก่อนสิขายสินค้านะครับ ผมก่อนสิเอาสินค้าเก็บเงินปลายทองแอป ก่อนสิเอาสินค้าเก็บเงินปลายทางนะครับ ให้พี่น้องนะครับ ผม ครับประมาณนี้พี่น้องครับหลายๆท่านได้เบิ่งเนาะครับการสิเกิดไอเดียเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อยู่หม่องโรงประกอบรถ ของทางบริษัททรัพย์ทองบริการก็จะมีสำนีนะครับ ถ่ายเบิ่งนะครับรถคันนี้ก็จะเป็น เหตุออกมาในเชิงรถต้นแบบนะครับ ก็จะเป็น เกี่ยวกับใส่พวกเครื่องตัดหญ้านะครับ ใส่พวกมอเตอร์รอบสูงๆนะครับรอบ 3,000 รอบต่อนาทีนะครับ ก็จะมี ตัว copper วางไว้3จุดนะครับ นี่ครับ3จุดทั้งหน้า3จุดทั้งหลัง3จุดนะครับ ผมสามารถใส่เกี่ยวกับอุปกรณ์ไฮดรอลิกนะครับได้เลยนะครับผม อันนี้ก็คือทางร้าน เฮ็ดเพื่อ ให้ลูกค้าที่เขามาเบิ่งในช่องนะครับ ได้เกิดไอเดียนะครับ ครับได้เกิดไอเดียขึ้นมาพัฒนานะครับ ซึ่งเป็น เกี่ยวกับทางด้านการเกษตรในบ้านเฮานะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ